เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า พี ที ที จี ซี ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ให้ทราบว่าคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาวกรรมการลาออกจากกรรมการกำกับดูแลนะคะ ก็ขอลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัทค่ะ โดยให้เหตุผลนะคะว่ามีภารกิจอื่น ท่ามกลางกระแสข่าวที่ออกมาว่าคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยถูกทาบทามให้มาเข้าร่วมครม.แล้วก็จะมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ แหล่งข่าวจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ มีการเปิดเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการปรับครม.ด้วยบอกว่านายกเนี่ยตัดสินใจแล้วที่จะเลือกคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์อดีตผู้บริหารเครือปตท.ให้มารับหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่ ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามจากกลุ่มสามมิตรที่จะต้องการผลักดันให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมารับตำแหน่งนี้แทน หลังจากที่คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เนี่ยลาออกไปพร้อมกับกลุ่มสี่กุมารนะคะ เราพาไปดูกันหน่อยค่ะว่าประวัติของคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยเป็นมาอย่างไรนะคะ คุณสุพัฒนพงษ์ค่ะจบการศึกษาจากวิศวกรรมจุฬานะคะ ก็จบในภาควิชาวิศวกรรมเคมีค่ะ แล้วก็บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเหมือนกัน ผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ มีประสบการณ์การทำงานในบริษัทใหญ่ๆ ชั้นนำต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทในเครือของปตท.นะคะ ก็คือ พี ที ที จี ซี บริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชน บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนนะคะ บริษัท พี ที ที จี ซี International Private Limited รวมทั้งก็ยังเคยเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย ส่วนกรณีของคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรที่นายกรัฐมนตรีเคยทาบทามว่าจะให้มารับตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าคุณไพรินทร์เนี่ยปฏิเสธที่จะมารับตำแหน่งค่ะ เนื่องจากเหตุผลคลาสสิกเลยนะคะ ครอบครัวไม่เห็นด้วยค่ะ ส่วนคนปีดีคุณปรีดีดาวฉายนะคะ อันนี้ก็เป็นโผที่มาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าตามโผเนี่ยก็คือคุณปรีดีดาวฉายนะคะ จะมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตามโผเดิม แต่มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ที่คุณปรีดีดาวฉายเนี่ยจะควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ที่เดิมเป็นตำแหน่งของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเรียกได้ว่ามานั่งแทนคุณสมคิดเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นทีมหัวหน้าเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นายกจะเคยบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเองนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นคุณปรีดีดาวฉายเนี่ยแหละค่ะที่จะมานั่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้นะคะ ของพลเอกประยุทธ์ค่ะ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมานะคะสำหรับส่วนของคุณปรีดีดาวฉายค่ะบอกว่ารายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะเปิดเผยว่าธนาคารกสิกรไทยแจ้งว่าคุณปรีดีดาวฉายกรรมการผู้จัดการได้ตกลงร่วมกับธนาคารที่จะยุติสัญญาการว่าจ้างกรรมการผู้จัดการก่อนครบกำหนดและมีหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการโดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วค่ะว่าเป็นการลาออกนะคะเพื่อจะมาเตรียมรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ ส่วนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก่อนหน้านี้สสพรรคพลังประชารัฐก็มีการเสนอชื่อนะคะว่าจะให้มาชิงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็คาดว่าคุณสุริยะเนี่ยจะยังคงนั่งตำแหน่งเดิมต่อไปค่ะก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่จะได้รับเลือกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งไปสลับโควต้ากับทางพรรครวมพลังประชาชาติไทยของคุณสุเทพเนี่ยนะคะ คุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์ค่ะหัวหน้ารวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยจะเป็นคนที่ไปรับตำแหน่งแทนในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะก็เป็นการสลับเก้าอี้กันของทางพรรครปชกับพรรคพลังประชารัฐนะคะ ส่วนคุณแฮงค์อนุชานาคาสายค่ะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก่อนหน้านี้ถูกสสในบัญชีรายชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะล่าสุดเนี่ยโผที่ออกมาก็คือว่า คุณอนุชานะคะจะได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เคยเป็นตำแหน่งของคุณเทวาลิปตพัลลภของพรรคชาติพัฒนาค่ะก็จะมาดำรงตำแหน่งแทนนะคะ ต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็มีความพยายามที่จะไปถามพลเอกประยุทธ์ถึงเรื่องของการปรับครม.ค่ะหลังจากที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะวันนี้ นักข่าวก็พยายามจะไปสอบถามถึงกระแสข่าวของคุณไพรินทร์ที่ไม่รับตำแหน่งในการปรับครม.ชุดใหม่นายกไม่ตอบอะไรนะคะบอกสั้นๆบอกว่าให้สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วก็เดินออกจากสนามบินทันทีเลยนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะพลเอกประวิตรเหมือนกันวันนี้ผู้สื่อข่าวพยายามจะไปถามเหมือนกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์เนี่ยแหละนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยท่านจะมารับตำแหน่งอะไรยังไงกันแน่สำหรับดร.แหม่มนะคะปรากฏว่าท่านก็ไม่ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันค่ะเดินออกจากสนามบินไปเลยนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ